อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่ากว้างอะไรอันนี้ค่ะ อ้าพี่น้องเอ้ย เต็มกระเช้านึง
เดี๋ยวเวลาแม่บ่ทันได้เบิดอยู่
หึยังเลิกเกือบอยู่ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าทักทายสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าเด้อตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้าน อ่าแฟนของสาวกะลอกคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ้านคู่สว่างเนาะตอนนี้กำลังสิพากันออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นสิพาไปเลาะ อ่า โลตัสบ่ โลตัสก่อนพี่น้องเอ้ยไปน้ำกัน หลายคนอยู่เนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปติดตามรับชมในเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนละเนาะโลตัสเพื่อนละพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศน้ำพี่น้องเลย โอเคเอาไปกันเลย อ๋อ โธ่หวานนี่พี่น้องเลยกำลังจะเดินทางไปอะนะ มีหยังก็
ทาง ทางอุโมงค์นี่
โลตัสบ่ห้าสิบบาทนี่
โลตัส
ป้าทางอ้าย
โลตัสฟังวลิน
ทางอ้ายเพิ่นพารอดดิฉันได้บาทนี่พี่น้องเลย
รถสะพาน
ลอดขัวลอดสะพานนะ
อ๋อโธ่
อืม
ทางกลับรถเด้อ
กรุงเทพกว่านี้ได้ไหมมินตาเอ้ย
เออ บ่
กรุงเทพกว่านี้
อ้อ ขึ้นได้ป่ะ
แม่
มันใจหมอนี่ว่าได้ไปกรุงเทพนะ
โอ้ยแต่นี่นะไกลสุดแล้วอันนี้นะ
ยาย
เฮาคือกัน
ห่าน <laughs> เออ
ที่สุด
ครั้งแรกนะของกะโล
พวกหน้าตาดีงานป่านนี้ไปไป จำแล้วก็ว่าต้องให้เขียนหนังสือโอ้ยหน้าตาเจ้าคืองามเจ้าก็เขียนหนังสือเป็นเอ้ามันบ่เกี่ยวได้ว่ะแล้วก็หัวอะไรกับหนังสือว่าน้ำหัว
<laughs> อ่า
ก็เรื่องเขียนน่ะเขียนได้อยู่แล้วเนาะ
นี่ นี่จักได้ ใจยังกลัวเนาะ
เป็นจังไดน้องกะลอก ชื่นใจเลยบ่บัดนี้ เช้านี่ฮ้อนๆเมื่อยเนาะมื้อเช้านี่เนาะ
พอมาเจอหน้าฮอดเด้ว่าฉัน
<laughs> พบครั้งแรกเป็นจังได น้องกะลอกว่าโอ้ยฮ้อนเพิ่นว่าเนาะ
เออฮอด
บ่มีได้ตกเลยว่าติ
บ่ได้เย็ดแล้วมันน่ะ
<laughs>
ตื่นเต้น
วันนี้เพิ่นตื่นเต้นเด
ลอกแล้วใส่แน่เลยเขาให้
้
บ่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 
ได้ ใส่เขาให้ได้
บ่
อ้าวยังบ่ได้เชื่อได้หมอยังบ่ได้เชื่อได้ฮะ
คัดใช่แล้วใส่เข็มขัด
หมอ
เออยัง
ตำ
ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด
บ่ได้เชื่อได้ฮะ
ตำรวจใหม่นะ
เออ
ยังบ่ฮอด
ทำไมบ่จะบอกพูดเลยใส่ใส่ไม่โละมัน
ไม่ได้
ใส่แล้วแม่ใส่แม่
นั่งน่ะ แนวมัน
เอาคือกันนั่นแหละ
เอาให้ใส่ไรตัวนี้ติดไฟแดง
อยู่ว่าเฮาน่ะ
เด่นเด่นเด่นโอ
บ่อันว่าเพิ่นว่าเพิ่นหมอโลกนะใส่ไม่โละ
้ รถ
ยังใส่ยังใส่บ่เป็นยังอาย
รถติด รถติดไฟแดง
รถเขาบ่พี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 ่
ยังไม่มีตา
ฮะ
พี่ลอกพี่
โอ้ยก็ยังดึงอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไม่ไหมบ่
โอ้ย
สิสิ
ยันเพิ่นใหม่บ่มีเงินเอาให้เพิ่นนะ
สิสอนเอาแน่อ้ายเอ้ยเพราะว่าเพิ่น
อือฮึ
น้องกะลอกกะเนาะ
ยังบ่เคย
อืม
ตัวนี้มัน
ขึ้นเอิกพี่ละวะเนาะเอ
สิบ่มีตำรวจ
บ่
มองนี่เพียงแค่ว่ารถติดไฟแดงนี่ซื่อ
อ
โอ้รถติดไฟแดงไงซื่อ
แม่น
เออยังบ่เชื่อโว้ย
อ๋อ
เขาอยู่ให้ตัวเฮ็ดตัวก็เฮ็ดไปที่บัดหน้าตัวจะได้ลึง
ใช่
เออ
ว่าอยู่ยังบ่เชื่อ
หัด
โอ้ยเขาไม่ได้เห็นเขาไม่ได้มันคือบ้านเฮา
โว้ย
เจ้าก็สิได้ใช้ตลอดแล้วบัดนี้เจ้าสิได้เป็นตุ๊กตา
ได้
ใส่
หน้ารถได้บัดนี้น่ะ
แม่นใส่ให้ชินเด้
ต้องได้ใส่สิ้นใส่ตลอด
เป็นตุ๊กตาหน้ารถแล้วบัดนี้
สิลืมมันโคมันนี่สิ
ผมนี่ยัง ขึ้นรถนี่ต้อง
<laughs> กะลอกอย่าลืมเมื่อเยี่ยมบ้านในใด
ใส่
ขั้นแรกแม่นเข็มขัดเนาะ
บ่เมื่อก็สิพาเมื่อ
แม่นแหละ
<laughs>
บัดข่อยเบื่อข่อยตีมรถบ่บ่หรอก
นะ
บ่เมื่อเที่ยวแล้วตีนตีมรถแล้วว่ะ
ป้ารถติดเนาะอ๋อ
บ่ต้องเมื่อดอกโลกเอ้ยบ้านเฮาน่ะหัวโบราณขี่รถกะหัวแดง
บ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดคือเขาน่ะเขามาเป็นสองปีสามปีจั่งกลับบ้าน
อืม
แม่น
อันนี้สามเดือนสี่เดือนเรากลับบ้าน
อืม
ป้า
เพราะเพราะเพราะว่า
รถติดพี่น้องเอ้ย
มันคุ้นทางนั้นทางนี้
รถติด
โอ้ย
เนาะ
ได้ว่าอยู่ใจไปเวทนี่ดอกว่า ได้สนี่ดีแล้ว
ครั้งแรกในชีวิตได้พี่น้องเห็นรถติดยาวป่านนี้นะป๊อโธ
ป้าเถอะเนาะ
่
เจ้าซำนี่
<laughs>
เป็นชั่วโมงกันถึงติดมาเลย
ป่านนั้นบ่
ยาวกว่านี้ก็มีพูด
อ๋อฉันบ่
แม่นแล้ว
ข้ามสะพานมูลไปพุ่น
โอ้ยตายโลกข่อย
ทันบ่
อ๋อโธ่โธ่โธ่ ก็เลยแท้นี่พี่น้องเอ้ย
คู่แรกเด้อนี่ทาง
บ่สิเข้าทางเลี้ยวทางนี้
บ้านเรานี่เนาะ
อืม
น้องกระรอกนี่
อืม
ป้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าอ๋อน้องกระลอกใจถึงเขาเจ้าน่ะชื่นชมน้องกระลอกก็ไอ้มนต์ไหน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นน่ะ
ใจถึงนำมาหาฮอดที่
ป้าเคยมีบ่เนาะสะกองเนาะบ่เคยได้
อ่า บ่มีดอกมีแต่ผู้ชายเมื่อหา
เมื่อหากระตกน้ำโขงอยู่แซวเด้
อือ
โอ
เออ้
ยเจ้าว่าสาวลาวซำใดเจ้าว่าเนาะ
เพราะว่า
อืม
เพราะ
บ่ได้
สาวลาวใจใหญ่
ว่าฮักจริงหวังแต่งว่าซั่น
โอ้ถ้าว่าเราบ่ฮักบ่มักนี่โอ้ย เฮาว่าเราบ่มาเฮาว่า
โอ้เจ็ดแล้วพิษใจเราขาทิ่มกันเลย
<laughs> ใจปานนี้ได้ติ
ใจเราถือว่าบ่ธรรมดาเด้ใจเรา
ใจปานนี้ได้เนาะ พ่อแม่มาเลย
เกินร้อย
ทั้งพ่อทั้งแม่
แบบมั่นใจเลย
แม่น
ใจเกินร้อยบ่
ทั้งเฮานี่ก็ได้มาเห็นแบบนี้ก็ย้อนเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ตัวน้อยแต่ใจเกินร้อยได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ใจเกินร้อยเลย
เออ
อ่า ประมาณจักกิโลนี่อ้ายฮอดนี่
ฮอดไส
เอาฮอดบ่อนห้าสิบไปนี่แล้ว
ฮอดหลวงสิไปนี่ประมาณ
สิบหก
เจ็ดโลนะ
โอ้เจ็ดโล
เออเห็นรอ
เนี่ย
อ้าเห็นรถติดเมื่อกี้นี่คักกันเลยเนาะ
โอ้ติดซำนี่ แต่เป็นชั่วโมงก็ต้องเห็นมาแล้วนี่นะ
อยู่ไฟแดง
เอา
นี่นี่ยังบ่ว่าติดเดะนี่
เออสักนี้บ่ติด
บ่
แม่น
ดอก
บ่ติดไปได้จำนี้นะ
เออโอ้ย
นี่ไปได้
โอ้ยอยากมีโอกาสเด้เนาะไปเที่ยวกรุงเทพเนาะ
ไปแล้วนะไปกรุงเทพไปรถ
ติดหนักๆนี่จอดเหงานอนเลยบ่
ถึงหมด
คักกะลี
ไปกรุงเทพนี่คนขับรถเป็นน่าจะกล้าไปได้
อืมโอ้ยสำนี้เฮาก็ยังว่า
จัดจัดจัดได้แล้วเจ้า
สำนี้ก็ยังว่าอาหารตาลายเลยได้นี่นะ เอ
<laughs>
อบุญตาลายได้นี่ไอ้โมได้เห็นนี่นะ พอได้เมื่อเบิ่งคลิปนี่แหละเปิดเบิ่งที่หลังแล้วบัดนี้
ไปวังน้ำเจ้าพระกะวังแตงงูตกลงกันดิ
โอ้
โอ้ยพลังหลายแต่เลงนะ
เจ้าเห็นแล้วบ่
ไปแล้วเขาบ่ดำพาไปเขาอยู่แถวนั้นวะ
โอ้ โอ้ยังมี
เวลาเนาะ
โอกาสเด้ได้ไปเห็นนะ
เฮือนั่นเขาขึ้นรับสามร้อยคนกินอยู่ในหลังเฮือน่ะ
โอ้
ใต้ไผ่หุ่งยามตอนแรงอ๋อค่ะค่ะค่ะ
แต่สิม่วนเนาะ
อืม
สิแบบ
อืม
อยู่บ้านโลดจะอยู่พาไปเออ
บ้านนอกเขาในเมืองว่ะ
เห็นรถกาตาตี้ใช่
โอ้ยบ่ได้ตัวได้พี่น้องเลยบ้านนอกเขาในเมืองอะไรได้อันนี้นะ ของแท้ของแท้
ใหญ่มากพนเอาผัวสาวบ่ได้ไปน้ำมูติ
โอ้ยอะไรแล้ว
คันบ่คันบ่เอาคันบ่ได้ผัวทั้งนี้ก็แม่นบ่ได้มาทำนะน้องกะลอกนี่ <laughs>
น้องก็ลอกกับครั้งแรกในชีวิตคือกันเราก็ได้
ใช่มันยกติ่งบ่เคยเห็นบ้านนักโกยเอาพ่อหมูนิ้วจังว่าเห็นบ้านนักโกย
<laughs> เออ
ใช่บ้านนักโกยเป็นบ่ได้วะ โอ
ได้ผัวจังเห็นติ
้ยเออ
คันหมอกจากบ้านบ่เห็นด้านแดนไกลเนาะ
เออ
สมความเพิ่นเว้าอะไรได้ โอ้
คือกันเลย
คักแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
ไปยากมายาก
แม่น
ไปยากคันได้ไปแต่ละเทื่อคันได้ไปแล้วก็อยู่กันให้มันตลอดรอดฟัง
อ่า
อย่าไปถิ่มอย่าไปปากัน
อ่า
คือผู้อื่นเขาเปลี่ยน
เฮาก็
ผู้อื่นเขาเป็นกับทางแต่ว่าเขาจะเป็นคือเขา
เป็นแบบอย่างให้โมคู่เนาะ
แม่นแหละ
อ๋อ เป็นแบบอย่างให้คนอ่ะนะทั่วโลกเลยได้นี่
แม่น
เพราะว่าหลายๆคู่นี่
เอาไปบ่โดนกับป้าอันนั้นเนาะ
เขาเจ้าเบิ่ง แม่นเขาเจ้าเห็นแล้วก็แบบว่า เขาเจ้าว่าบ่คือน้องกระลอกหั้นนะคันสิว่าแล้วก็
อ่าละ น่าเสริมสวยนะเอ้ย
เขาเจ้าว่ามีอีกบ่คนคือน้องกระลอกนี่เนาะเขาเจ้าว่า
อืม
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่า
ช่วยนะโอ้ย
รถมันต่ำบ่เป็นหยังย้านแต่มันถือกันนี่เบิ่งหั่น
เอากูบอกมึง
เฮ็ดมาวานนี่
อย่าเข้าส่วนเข้าร้านเสริมสวยอยู่ทางไทยบ่
หัวใจมันหลูกว่าเก่าพวก
สิเอาแม่มินตาเข้าไปเสริมสวยนี่นะ
สั้นสมมุติเพิ่นไปดึกน้ำกันแม่ติวานนี่บ่
เออเกือบจะหาคิดอยู่ได้
อ่า
คิดอยู่ว่านี่
ไปบ่ทัน เที่ยวมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย
มาฮอดแล้วเด้อบาดนี่
พาสาวลาวมาเที่ยวพาคู่ฮักเพิ่นนี่แหละ
อย่าภาพอันเฮ้ยสาราอย่าไปตามกระจกเขาเด้อ
พาไทยเฮาแน่เนาะ
อืม
ข้าวอันแม่น้องมินตานี่แหละ
แม่มินตาพี่น้องเอ้ย
พาน้องมินตามาอันน้องมินตาแม่มินตามาเมื่อกี้
เอื้อยอ้ายเนาะมานำกันนี่แหละพี่น้อง
แม่มินตา ทั้งเอื้อยเฮาพร้อม
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต
อืม วางไว้รถเพิ่นนี่ก็คักคัก
อืม
ป้าเพิ่นมาเที่ยววัดบ่นี่เนาะ
อืม
เมียนนี่เราเลยตอน
ป้าเธอพี่น้องเอ้ย เนาะ
เฮ้ยอยู่ล้อเนี่ยข่อยนะข่อยจะขี่
รถ
โอ้รถก็หลายหลาย
อันน่ะก็ถิ่มมาให้เป็นหม่องเป็นหม่องอยู่แล้วก็อยู่เล่นหมอหน้าก็เป็นคนไทย
อืม
เออล้อนี่เพิ่นให้ซื้อให้ใช้
เออ
ชื่อเครื่องแล้วก็อยู่ลงมาเด้
เครื่องด้วย
โอ้เฮาเอาล้อนี่บ่โยกขึ้นนะ
เอ อว่าว่าว่าสิกินสิกินไงอยู่ชาวก็โลกก็แล้ว
ครูไผครูมันบ่
รถเลย เออ
อืม
ถ้าจะ
ถือยาดมมา
เป็นจังไดกันแล้ว
เป็นจั่งใดเอื้อยถาม
เป็นจังได้คักบ่ ยังพอได้ข่าวได้เนาะ
พักอยู่
ขนาดว่าเขาเบิ่งข้างนอกก็ว่าคักแล้วได้พี่น้องเลย
คักหลายพี่น้องเอ้ย ฮอดเลยพี่น้อง
สิได้
โลโลตัสพี่น้องเอ้ย
โลตัส อ๋อเจ้าพี่น้องเลย ทางอ้ายเพิ่นพาเรา ทางอ้ายเพิ่นพาเราเด้อมานี่
กะลอกกะลอก อันนี้เป็นสวรรค์เมืองคนได้ดิ
เอา เลือกแว่นเด้อบัดนี้สองร้อยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาตัวใดงาม
เบิ่ง ใส่เบิ่งดู
กะลอกเลือกเลยเต็มที่
ก็คือเด้
ง่ายเพิ่นพร้อม
<laughs> ตื่นเจ้าของอ่ะ ใส่กระลอกใส่เบิ่งดู
บ่ได้เอานะนะตัวบ่เอานะ
สองร้อยเก้าเก้าเลย
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ตัวร่มตัวนี้ดิ
เอาแล้วนะ
เอาซะ เนี่ยบ่มาสิไปเอา
ไปเลาะทางไหนได้บัด
เดี๋ยวเว้นตานี่
เพิ่นจะเอาแว่นตาก่อน ป้าพี่น้องเอ้ย
เป็นได้
ป้าพี่น้องเอ้ย บ่แจ็คแนวเอาอ่ะ <laughs> บ่แจ็คแนวสิเอา มันมันมันหลายอย่างพูดเนาะบ่น่ะเนาะ
แม่น อาหารตาพี่น้องเอ้ย
ที่ได้มาเบิ่งอาหารหนูอาหารตาคือได้พี่น้องอาหารตา
ใช้บ่ถาเพิ่นบ่
มันยังไงเนี่ย
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยแม่มินตาเพิ่น ในชีวิตเพิ่น มาไกลขนาดได้เพิ่นมื้อนี้ โอ้เสืองามแท้เฮ้ย เฮ้ย แม่มินตาเสืองามแท้ นี่นะตัวนี้ข่อยมักเด้
เอาแล้วนะ ตัวเท่าไร
จังว่า
สามร้อยใช่ไหมนะ
สาม สามร้อยก็เอานะงาม
สามร้อย
เอาบ่
จะสามบ่ สิได้กะ
ใช่คือใด
เด้ชุดเพิ่น ชุดเบิดชุดเนี่ยบ่จักสามร้อยหรือว่ามีแต่เสื้อบ่
เอาเสือค่ะ
โอ้ก็เดี๋ยวมีแต่สอง
พอดีว่าในสามผมนี่เนาะ
เบอร์ เอ็ม
สามร้อย สิคืออยู่บ่
คือประมาณคือจะใส่ อ้าวบ่เชื่ออีกบาน คือได้จะใส่นะ
เอา เอา เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งเลือกเบิ่งอีกดูทางนั้นหลายสีอยู่แต่ว่าแต่ว่าเอาสีนี่แหละนี่
ใส่กลางเพิ่นใส่อันนั้นน้ำพูดไว้ก็เลยงาม
เลือกสีได้เอาสีใด
ก็ลอกว่า
ลองได้
เบอร์ เอ็ม น่ะอันเดียวกันบ่แม่นบ่อันเดียวกันแล้ว
แขนคือเขินเนาะ
บ่เขิน
เพิ่นทบเพิ่นจะซื้อก็ว่า
อันนี้เราพับเอา
แม่เพิ่นพับเพิ่น
นี่เบาคือเพิ่นสูงเนาะ
อืม
เบิ่งก่อนเดี๋ยวเทียบให้เอา M หรือ L เออคือเนี่ยนะไอ้นี่
มามา
นี่ค่ะไม่เขินค่ะเบิ่งแน่
อ่ะโอเค
เอา M หรือ L อันนี้
โอ้เพิ่นเลือกเสื้อเพิ่นเลือกเสื้อพี่น้องเลย
งามเนาะ
คืออยู่บ่แลเบิ่งคักๆดู
ก็พอดี
จังได
ลมอยู่ที่
ได้ก็ชอบเบิ่งแล้วแหละ
ลองได้บ่
ลองได้ค่ะ
โอ้เพิ่นสิลองเสื้ออยู่ในนี่ได้บัด
คันสีนี้
บ่เป็นหยังลองได้
บ่เจ้าว่าอันน่ะไม่กันสั่นเจ้าว่าเพิ่นขายอยู่จังไหนนี่
ตามดู
อันนี้
เดี๋ยวเราให้อ้ายเพิ่นพาเรา
เอาลองได้ค่ะเอาวิดีโอขึ้นมา
ก็สต็อปไปแล้ว
ชอบเบิ่ง
ลองได้นะคะพี่ลองได้จ้า
อ่าลองได้เพิ่นว่า
งาม
เอาเวลาแล้ว
ก็เข้ากันอยู่กับเจ้าบางหน้าไอเสือสีนี่นะ
ลองได้ ลองได้แบบนี้ก็ลองอยู่ นุ่งเลยได้หนาวอยู่ตอนนี้เพิ่นนุ่งให้อีกพี่น้องเลย
ผมเด้อเจ้าวิไปยาวๆแขนจ้ะยับเออ
พอดีอยู่บ่บ่น้อยบ่
มันจะเข้ารูปพอดีหรือว่าจะเอาใหญ่กว่านี้เป็น L
เป็นจังได๋ก็เลาะน้อยบ่
นี่จะสวยเนาะ
พอดีบ่เพราะว่าเราซ่อนเสื้อสองตัวเนาะ
ก็เอาตัวใหญ่กว่านี้
ครับใหญ่กว่านี้จังว่าดีเนาะ
ถ้า L
ใหญ่กว่านี้ก็ได้
มันน้อยเนาะเหลียวเบิ่งเนาะ
เป็นคนละสีเนาะ
เป็นคนละ
ไม่ไม่มีสีให้ มีตัวนี้ก็มี
เอาเบอร์ L นั่นแหละ
อ่า
เบอร์ L
ตัวนี้ M นะ เอา L นะคะ
แม่น
เอาตัวนี้ได้เป็นยังไง
เอ้าบ่ได้หัดบ่คันบ่หัดก็
พอดีเอาตัวนี้แหละ
เวลาเพราะว่าตัวเองใส่เสื้ออันนี้แล้วก็มีนะ
เอาแบบใด
เอาตัวนี้แหละ
มากับตัวนี้บ่บ่ได้นงบ่ได้ขับบ่
บ่
เดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะ
พอดีบ่เป็นหยัง
มันจะเข้าพอดี
สีนุ่งเลยเด้
จับยอดยอดจับยอดรูปเลย
โอ้เพิ่นน่ะ
นะครับ
แถมให้แน่
เอาตัวนี้ครับ เสื้อเป็นของขวัญให้บ่าวนาครับ
เออหลีกหลีกทางเพิ่นแน่เด้อกะลอก โอ้ยเสร็จแล้ว
ครับเอาตัวเดียว
เออพี่น้อง
จับไปไว้
ระวังนะมันยับยับลงพื้นเลยมันจับ
โอ้ย
ผู้บอกกัน
เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อแต่แล้วไปซื้อเครื่องน้ำภาษาเนาะก็แน่นั่นแหละเนาะ
ขอบคุณหลายเด้
เด้อ
ก็บานนะ
สามร้อย
สามร้อยบาท
ของขวัญอ้ายไปซื้อให้
อ่าเธอ
น้องกระลอก
ของขวัญปีนะปีใหม่ว่าซะ อ๋อจ้ะ อ๋อโอ้เกิบในคู่ค่ะกันเลยเนาะ กะเลาะ
แม่มิตาเอ้ย
มึงแน่
หึ
เพิ่นอยากได้กิ่งนั่นเพิ่นว่า
งามบ่
คุยใหญ่นะบ่ อ๋อ ขายกะลอกว่าเสียหรืออ้ายเพิ่น อ๋อ
ว่า
ก็ถามเขาหากสิมีอยู่กิ่งหนึ่งนี่
ใช้ กะลอกเลือกเบิ่งแล้วแม่เกิบ
เลือกแม่กะโลก เกิดเจ้าสาวนะ งามได้สิ่งแต่ลูกนี่ผู้ใหญ่เฮ้ย
ลืมแล้วบ่อันกุญแจคอมา
ตามเพศ
เฮาก็ คันเฮาบ่เห็นกาแฟก็ยันลืมอยู่กาแฟมันเฒ่า
ซื้อแล้วซื้อแล้วบ่
โอ้ยบ่ได้เฮ้ย อายกันเลยเฮ้ย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่ากว้างอะไรอันนี้ค่ะ เครื่องของก็ลายอะไรพี่น้องเอ้ย แบบนี้ค่ะแม่น้องมิตาบ่เคยมาจ้าเถื่อพี่น้องเอ้ย อ๋อ พากันยู่แล้วพี่น้องเอ้ยบานนี้ พากันยู่เครื่องแล้วบาน
มันอยู่โซนไหนโซนหนึ่งนะพวกกระเจน
ยังมาได้บอกกระเจน
ยัง โลอยู่โซนนั่นบ่
อ๋อพี่น้องเอ้ย โอ้ยจักแนวเอาพี่น้องเอ้ย หลายพลึก ไป ทางนี้มียังทางนี้
หมดแล้ว
บุมายังอันนี้
มีแต่อาหารการกิน
อาหารการกินบ่อันขนมบ่แม่นบ่อัน
คุณนะ
ขนมที่ไปทอด เอาไปทอด
อืม ก็ ปลาหมึกเนาะ อืมปลาหมึก โลเท่าใดได้ปลาหมึกเนี่ยเนาะ แปดสิบแปด แปดสิบแปดบาทบ่ร้อยเศร้าเก้า อ้าพี่น้องเลย เต็มกระเช้าเนอะ
เดี๋ยวเวลาแม่บ่ทันได้เบิดอยู่
หึยังเลิกเกือบว้าจนคำจนคำ คำแล้วพี่น้องเลยบาดนี้ คำแล้วสิได้กลับก่อนเด้อพี่น้องเลย อ่าจึงใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเลย ถ้าหากอันใดบ่สมมาพระควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี